ไข่เค็มใบเตย หอม มัน อร่อย ส่วนประกอบ ไข่เป็ด ใบเตย เกลือ ดินสอพอง และน้ำสะอาด คุณประโยชน์ไข่เค็มใบเตย ไข่เป็ดมีธาตุเหล็กสูง ใบเตยช่วยบำรุงหัวใจ แก้โรคเบาหวาน มีคลอโรฟิลล์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ราคาจำหน่าย 2 ฟอง 25 บาท 4 ฟอง 45 บาท 5 ฟอง 55 บาท โปรโมชั่นพิเศษ สั่งซื้อภายในเดือนมิถุนายน 2566 ค่าจัดส่ง 30 บาท ชิ้นต่อไปไม่บวกเพิ่ม สนใจสั่งซื้อได้ที่ โรงเรียนบ้านห้วยสะภูมิ โทร 063-643-2261 081-068-5911 091-473-1962 หรือสามารถสแกน QR Code สั่งซื้อได้เลยค่ะ